พาไปที่จังหวัดน่านกันหน่อยค่ะ เพราะว่าน่านเนี่ยถ้าดูตามสถิตินะคะ มีการไปตรวจสอบมาบอกว่าเป็นหนึ่งในจังหวัดภาคเหนือตอนบนที่พบการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนะคะสูงเลย ทางสสสค่ะก็เลยได้ร่วมกันกับเครือข่ายงดเหล้านะคะ ขับเคลื่อนโมเดลค่ะ น่านสร้างสุขโมเดลนะคะ เป็นปฏิบัติการงดเหล้าลดปัจจัยเสี่ยงแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ก็หวังว่าจะพากันปลุกพลังบวกค่ะ สร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยงเรื่องของการดื่มเหล้าการสูบบุหรี่ในเด็กปฐมวัย สามถึงห้า ปีนะคะ หวังว่านี่จะเป็นวัคซีนเข็มแรก สร้างความตระหนักรู้เรื่องของพิษภัยของเหล้าและบุหรี่ให้กับเด็กและเยาวชนด้วยนะคะไปดูกิจกรรมดีๆนี้กันค่ะ สสส พร้อมด้วยเครือข่ายงดเหล้าได้จัดกิจกรรมหลากหลายนะคะ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้เกิดความเข้าใจถึงพิษภัยของเหล้าแล้วก็บุหรี่ เริ่มจากกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องอันตรายเหล้าแช่ตับ ด้วยการนำตับหมูมาแช่ในเหล้าเลยค่ะ ให้เห็นกันชัดๆเลย ให้เด็กๆเนี่ยดูความเปลี่ยนแปลงนะคะว่าตับอันที่ไม่ได้แช่เหล้ากับตับที่แช่เหล้าเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ หรือว่าจะเป็นกิจกรรมบุหรี่มีพิษปอดดีมีแรง ร่วมกันทำกิจกรรมนะคะกับผู้ปกครองด้วยสร้างสัมพันธ์ในครอบครัว ทั้งหมดนี้ถือเป็นการเรียนการสอนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านซ่านอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านค่ะ นี่เป็นวัคซีนเข็มแรกคุณผู้ชม ในช่วงโอกาสทองของการเรียนรู้ ให้เด็กๆเนี่ยเริ่มตระหนักรู้ถึงพิษภัยของเหล้าแล้วก็บุหรี่นะคะทางด้านของนายแพทย์พงเทพวงศ์วัชรไพบูลย์ค่ะ ท่านผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพหรือว่าสสส พูดถึงสถานการณ์การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน บอกว่ามีความรุนแรงนะคะ แล้วก็อยู่ในอันดับ สิบ อันดับสูงสุดของประเทศด้วย ก็มีน่าน มีแพร่ มีเชียงราย มีพะเยา จากข้อมูลนี้ค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส พร้อมด้วยสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า ก็เลยจับมือกันขับเคลื่อน น่านสร้างสุขโมเดล ปฏิบัติการงดเหล้า ลดปัจจัยเสี่ยง สามร้อยหกสิบ องศา ปลูกพลังบวกสร้างจิตสำนึก ภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยงในศูนย์เด็กเล็ก โดยเริ่มที่ศูนย์เด็กเล็กสำหรับปฐมวัย สามถึงห้า ปี ในพื้นที่จังหวัดน่านที่มีอยู่ตอนนี้ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด แห่งค่ะ
ได้เรียนรู้ เรื่องของพิษภัยของเหล้าบุหรี่ผ่านนิทาน ผ่านการเล่นเกม ผ่านการระบายสีนะครับ และสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ทำให้เด็กสามารถที่จะไปถ่ายทอดต่อให้กับผู้ปกครองครับ ในการอาจจะไปกระตุ้น เตือนหรือฉุกให้คิดนะครับ ให้ผู้ปกครองคิดถึงว่าการที่เรามีลูกที่น่ารัก เราจะดูแลลูกในระยะยาวได้อย่างไร เราจะเป็นต้นแบบที่ดีในการที่จะทำให้ลูกของเรา มีภูมิคุ้มกันไม่ดื่มเหล้าและสูบบุหรี่ได้อย่างไร
นอกจากการปลูกพลังบวกสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยงแล้วนะคะ การสร้างสิ่งแวดล้อมค่ะ ที่เอื้อให้เข้าถึงแอลกอฮอล์ได้ยากขึ้นเนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ สสส และสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจึงส่งเสริมแล้วก็ยกระดับการท่องเที่ยวด้วยค่ะ ให้เป็นชุมชนท่องเที่ยวปลอดเหล้าปลอดปัจจัยเสี่ยง อย่างเช่นชุมชนริมน้ำบ้านดอนชัย เส้นทางการท่องเที่ยววิถีทอผ้าไทยโบราณ ที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน และยังเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทุกช่วงวัยให้มีสุขภาวะที่ดีด้วยนะคะอีกหนึ่งงานก็คือประเพณีแข่งเรือวันออกพรรษาตาลก๊วยสลาก ทั้งสสส แล้วก็สำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าก็เข้ามาสนับสนุนการรณรงค์ให้จัดการแข่งขันแบบปลอดเหล้าค่ะ จัดต่อเนื่องมา สิบห้า ปีแล้วนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อสร้างความตระหนักของงานประเพณีที่มีความปลอดภัย หลังจากเมื่อ สิบ ปีก่อนหน้านี้เนี่ยงานแข่งเรือที่จังหวัดน่านมีอุบัติเหตุมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้ง ปัจจุบันเหลือแค่ สิบ ครั้งเท่านั้นค่ะทำให้ลดเรื่องของการเสียชีวิตการได้รับบาดเจ็บความสูญเสียทรัพย์สิน นอกจากนี้ยังมีการขยายผลนะคะ ส่งเสริมนักพากย์เรือเยาวชนคนรุ่นใหม่ ถือเป็นการสอดแทรกการปลูกฝังค่านิยม ปลอดเหล้า ปลอดอบายมุขนะคะ ปลอดบุหรี่ แล้วก็ยังเป็นการสกัดกั้นนักดื่มหน้าใหม่ให้เกิดขึ้นด้วยค่ะ
ดังนั้นเรามารณรงค์ในงานที่เป็นโซจิตวิญญาณของเมือง แล้วก็ค่อยๆใช้กลไกเนี่ยครับค่อยๆเปลี่ยนนะครับ คนน่านก็คิดเรื่องของ วาทกรรม คนน่านภูมิใจแข่งเรือยิ่งใหญ่บอกมีเหล้าเบียร์นะครับ ก็ขึงตามสะพานลอยตามพื้นที่ต่างๆ เพื่อจะรณรงค์เปลี่ยนแปลงค่านิยมแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
สำหรับน่านสร้างสุขโมเดลค่ะ นอกจากจะเริ่มต้นในเด็กปฐมวัยแล้วนะคะ สสส และสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้ายังมีแนวคิดขยายผลไปในกลุ่มเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยค่ะ ชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษา เป็นวัคซีนเข็มที่สองและเข็มที่สาม เชื่อว่าจะช่วยให้เยาวชนลดปัจจัยเสี่ยงในการเข้าถึงเหล้าบุหรี่ ผ่านการสร้างภูมิคุ้มกันจากกิจกรรมเหล่านี้นั่นเองค่ะ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย